คันโตน่ามาหน่อยเถอะ คันโตน่ามาคันโตน่าอีริกคันโตน่ามาขวาแล้วตีมาแล้วครับบวก8สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า X FIFA Online4 นะครับวันนี้ผมก็จะมาตามล่า พัค จีซงเหมือนเดิมว่าทำไมมันไม่มาสักทีหมดไป 15,000 กับกิจกรรมที่แล้วบอกเลยว่าโคตรโคตรโคตรเกลือเกลือที่สุดตั้งแต่เปิดมาสำหรับกิจกรรมที่แล้วแต่ว่ากิจกรรมครั้งนี้ผมจะไม่เกลือแล้วก่อนอื่นเลยนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับที่ทำให้ผมมีเงินมาเติมในวันนี้นะครับก็คือ Mark หน้านะครับผม HYL Collagen นะครับผมนี่ฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากสั่งได้นะครับแผ่นละ49 บาทเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ในไลน์ของ Double Tree ด้วยนะครับผมตะนามนะครับวันนี้ผมจะจัดไป 10,000 บาทนะครับกับกิจกรรมนี้นะครับ Unsung Treasure จะมีของดีหรือเปล่าเดี๋ยวเรามีกิจกรรมแลกเหรียญคูณ2ด้วยนะครับอ้อผมลืมบอกไปว่าถ้าใครเติม FC นะครับคุณจะได้นักเตะนะครับ3นักเตะมาเลยนะครับตอเลสชาบี้อีกตัวหนึ่งใครนะ อินเนสตาป่ะกิจกรรมนี้ที่แบบว่าเติม FC แล้วจะได้อะได้ตัวอะไรนะครับได้ตอเลสได้เป๊ปกัวดิโอล่าแล้วก็ชาบี้3ตัวนี้ก็ไปเติมได้ใครเติมเงินก็น่าจะได้ประมาณ500 บาทก็จะได้ตอเลสมาใช้แล้วนะครับแล้วก็ มากิจกรรมคูณ2กันเลยดีกว่ามาจัดไป 10,000 บาทวันนี้รัวๆไป มาดูว่าผมจะได้ตัวดีๆหรือเปล่านะครับ จัดไปช่วงนี้ไม่ค่อยได้ stream นะครับเพราะว่าผมดูแลแมวนะฮะฝากเพจแมวผมเลยนะครับทั้ง IG Facebook แล้วก็ YouTube นะครับแมวผมมีช่องแล้วนะครับก็ Richie นะครับ Richie 911 Family นะครับฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ มาอ้าวเฮียสวัสดีครับเฮียแฮกมาครับเฮียแฮกมาเฮียแฮกมานะครับเดี๋ยววันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับผมจะมีแมตช์นะครับนี่ขึ้นตรงนี้เลยนะฮะเขาเรียกว่าโชว์แมตช์นะครับผมกับเฮียแฮกวง Clash นะครับจะมาเล่นนะครับก็เพจของพี่โกยนะครับเจ็ดโกยนะครับฝากไปดูด้วยนะครับฝากเพจเฮียด้วยเฮียแฮก Clash โปรโมทให้หมดนะดันกันเองนี่แหละช่วงนี้ โอเคเรียบร้อยครับ 10,000 บาทจัดไปวันนี้ได้อะไรบ้างได้ลุ้นบวก6บวก8โอเคยังดีได้ไอคอนได้ลุ้นไอคอนไหม ได้ลุ้นไอคอน1ใบครับ แต่ถ้าผมเติมอีก 5,000 ได้ลุ้นไอคอนอีก2ใบเดี๋ยวว่ากัน จัดไปก่อนจัดไปก่อน จัดไปเก็บ ใช้เพชรให้หมดก่อน อ๋อรับของรางวัลโอเค รับของรางวัลได้เพชรมา ไป200ครับ ไม่ได้อะไรเลยฮะ ลุ้นไอคอนตรงกลางอย่างเดียวครับเหลือสีอะไรยังไม่ได้เหลือสีเขียว เหลือสีเขียวยังไม่ได้ เหลือสีเขียวยังไม่ได้ไป 20ได้สีเขียวแล้วครับโอเค เกือบกด200คิดถึงนะครับ นี่เข้าทันนะฮะคิดถึงนะฮะคิดถึงทุกคนนะครับแล้วก็ Mabuhay my Filipino fans, I miss you guys so much and hope you guys get vaccine soon for me too. <laughs> โอเคมาได้ไอคอนแล้วครับได้ไอคอนมาเปิดอีก1ใบแล้ววันนี้ได้เปิดไอคอน2ใบนะฮะไปอีก200ครับ ครบทุกสีหรือเปล่าครบทุกสีหรือเปล่า ครบทุกสีปะเนี่ย200เนี่ยได้ไอคอนเลยนะเฮ้ย ได้เพชรทุกสีป่ะได้ไอคอนครับผม200บาทได้ไอคอนไอสัน ได้ไอคอนมาอีกแล้วได้ไอคอนอีกแล้วไอ้ยะไม่เกลือเว้ยไม่เกลือเว้ย ทุกสีแบบไม่ทุกสีไม่ทุกสี ขาดอีก2เพชรครับน่าจะได้ครบนะ ไอคอนมาใบนี้ไอคอนแน่นอน ไอคอนแน่นอนตรงนี้โอ้ไม่ใช่ เฮ้ยไอคอนได้เยอะว่ะ กิจกรรมนี้ผมได้ไอคอนเยอะนะ ใครที่ดูอยู่เอ้ยผมคุ้มแล้วเนี่ย10,000 เดียวผมคุ้มแล้วนะเนี่ย ผมได้ไอคอนหลายใบแล้วนะฮะ ผมได้ไอคอนหลายใบแล้วแล้วผมคิดว่าวันนี้ผมน่าจะได้ Park Ji-sung ผมน่าจะได้ Park Ji-sung มาประดับ ID ผมแล้วแล้วจะได้ลองเล่นกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะได้ฝึกอีก4วันผมจะไปเจอกับพี่แฮก อ่ะ รับก่อนอ่ะรับก่อน แล้วผมยังไม่ได้ดูรางวัลเลยนะว่าแบบ โอ้มีบวก8ด้วยมีรุ่นบวก8ด้วยรางวัลนี้54เพชรนะฮะผมขึ้นมาอันดับที่7แล้วตอนนี้ มาดูเงินนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ 44,000แล้วกัน โอ้โหน้อยดีผมชอบ 5,000M 11,500โอ้ได้เงินน้อยถือว่าได้เงินน้อยนะครับได้เงินน้อยไอ้ CP นี่ผมยังไม่ค่อยได้ใช้เลยอ่ะผมเปิดนี้ก่อนเลยแล้วกัน ลุ้นบวก5ครับปีอัพฮะ พี่เต๋าดูเพลงใหม่ BTS ยังออกใหม่แล้วเหรอยังครับยังไม่ได้ดูเลย โอ้ นาโชเฟอร์นันเดส 5,700M ครับผม ตัวแรกก็เปิดสวยแล้วฮะตัวมาดริดครับนาโชฮะมาแล้วครับอันนี้เปิดทีละใบนะ ลุ้นปีอัพมาปีอัพอีกครับพี่เต๋าได้ของขวัญจากหนูหรือยังคะส่งอะไรมาเอ่ย โอ้ไม่ได้เซโยลามอส 2,000M โหดไป ขอสัก 100,000M ได้ไหมคลิปนี้โอ้โหไม่ได้บอลโลมานินี่ 1,800ขอมาเป็นอะไรนะมาโอ้ย ซีดาน 4,000M ขอปีอัพได้ไหม โอ้นาวาส คือดีที่สุดคือใครรามอสเหรอ นี่ไง ตูลาม แย่แล้วมาลุ้นบวก7ครับลุ้นบวก7ฮะ MC บวก7มาหน่อย โอ้ เอ้ย เพอร์ดิซิตบวก7 13,000 M เอาว่ะเอาว่ะ เพอร์ดิซิตยังขายได้อยู่ครับเพอร์ดิซิตนะครับ 13,000 M ไว้ดวงมาว่ะ กิจกรรมนี้ ดวงมาว่ะดวงมาว่ะ มาว่ะมาว่ะ ขึ้นบวก8ใจเย็นๆขึ้นบวก8ใจเย็นๆครับ เซเนติโอ้โห กากมาเลยมาปีอัพกับไอคอนเนี่ยมา อัพกับไอคอนไอคอนมาหน่อยสิ หนูส่งไปที่บริษัทพี่เต๋าอะค่ะโอเคครับเดี๋ยวไปเช็คนะฮะ โอ้โห เอาเช็คบวก3ก่อนบวก3ดับ100พักชีซุงมาหน่อยพักชีซุงมาหน่อย พี่ยุ้ยขอบคุณมากนะครับ100ดวง เบอร์18ใครครับ ใครอะคิมิชเหรอ กอเรสกาบวก3 2,000 M ราคาน่าจะตก เอามาลุ้นบวก4ปีอัพดับ100บ้างดีกว่า เมื่อกี้ได้กอเรสกาแล้วปีนี้ขอพักจีซุงได้มาบวก4ปุ๊บจะได้ขึ้นบวก5เลย รองเท้าดำครับเบอร์20โซชาครับผมนาโอเล่มาครับ stat 106ครับ 12,000 M ผมมีไอคอนแล้ว นาโอเล่มา ใกล้แล้วใกล้แล้วโอเล่เริ่มออกแล้วโอเล่เริ่มออกแล้ว ผมเอา stat นี้บ้างดีกว่า96บวกครับปีอัพมา โอ้จบเลย เอามาบวก3ดาบ50บ้างมีทั้งหมด6ใบ เปิดไปเลย6ใบ ตัวที่ดีที่สุดคือ มา รองเท้าโอ้โหกอเลสกาอีกแล้ว ไม่ใช่นะโอเล่เหรอโอเล่ดีสุดเหรอ โอ้โห 5,000M ครับโอเล่ ลาซันเฮนนันเดสโอ้ยคิดกันพุก ขอล้างเกลือก่อนขอล้างเกลือก่อนขอบคุณพี่ยุ้ยนะครับ มา กอเลสกาอีกแล้วออกบ่อยจังมะ เฮ้ย พาร์คเบอร์7ใช่ไหมพาร์คเบอร์7นะโอเคผมจะได้ลุ้นเบอร์7เดี๋ยวบวก8นี่เดี๋ยวมาลุ้น ลุ้นไปเลยแล้วกัน ลุ้นไปเลยบวก8ลุ้นไปเลย2ใบมา ฮอตบวก8มานะกุลิตมา กุลิตฮอตบวก8มา เฮ้ย เอ้ยอังกฤษ ใคร บวก8โอ้โห ใครวะ คอดี้ บวก8ครับอีกตัวหนึ่งเออร์ลิงบาวฮาแลนด์บวก7ไม่บวก8มาโอ้โห ไม่เป็นไรตัวนี้ก็ 19,000M แล้วครับเอามาครับ เขาบอกว่าลาสั้นโหดอยู่นะโอเคได้ มาดาบ100บวก5ดาบ100บวก5ใบแรกไปครับ มา เบอร์7โอ้โหไม่ใช่เบอร์8เฉียดจิ๋วไปนิดเดียว ใครวะ ชาบี้มาร์ติเนส มาครับโอ้ไม่ได้แล้วเข้มๆอย่างนี้โปรตุเกสใครวะ แบ็คขวาโอ้ริคาโดเปเรล่าเฮ้ยนี่ดาบร้อยนะเว้ย ดาบร้อยนะเว้ยขอดีๆมาหน่อยพักจีซุงมาบวก5ไปเลย เบอร์8อีกแล้วตัวเดิม อุ่นเนี่ยโอ้นากาตะ 6,000M เลยเหรอ ราคาเวอร์เกินเอาลุ้นบวก7ก่อนมา เปิดไปเลย4ใบครับ MC บวก7มาหน่อยเน็ตเวทมา ไอ MC มาครับเบอร์19ใครฮะ ทีมชาติอะไรวะเนี่ย เอ็มบับบ้า เอ็มเบมบ้าเหรอเอ็มเบมบ้า บวก7อันยาม่าโอ้โหอะไรวะอ่ะมา ลุ้นบวก8บ้าง UCL บวก8มาหน่อย UCL บวก8โอ้โห LH ว่ะ LH ว่ะ บวก6ด้วยเกียร์โอ้โหเดี๋ยวของดีจะมาตอนนี้แหละ เปิด2ใบไปเลยขี้เกียจรอแล้วมา ขอดีๆมาเลยพักจีซุง พัก มีดาว
Nope.
ไม่ใช่มีดาวด้วย โลคาเดีย อีกตัวหนึ่งโอ้โหออกเหล็ก ขอลุ้นนี้ก่อนนะ98บวกเผื่อมันจะได้ดีๆเผื่อมันจะได้ดีๆบ้างพักมาพักเบอร์7 17เกาหลีใต้ไม่ใช่โอ้เปิดตี ครับเปิดตีมาครับขอไปลุ้นไอคอนก่อนได้ไหม ขอไปลุ้นไอคอนธรรมดาก่อนนะครับ ขอไปลุ้นไอคอนธรรมดาก่อน คันโตน่ามาหน่อยเถอะ คันโตน่ามาคันโตน่าอีริคคันโตน่ามา อังกฤษครับสตีเวนเจอราร์ดแน่นอน สตีเวนเจอราร์ดสตีวีจี 10,000 M โอเคครับโอเคอยู่โอเคอยู่ อ่ะไอคอนตัวดีๆออกมาแล้ว ดาบ30มาลินเดเลิฟเอามาทำไมเนี่ย เพลิสิก คัดไหมฮะดาบ30ต้องคัดไหมมาครับ ดาบ30 unsung player ปีอัพนะครับบวก8ฮาแลนด์เลยพี่เต๋าใจเย็นๆใจเย็นๆ พักจีซุงออกมา พักหน่อยโอ้โห คุณโดกันว่ะ คุณโดกันว่ะ พักไม่ออกว่ะอ่ะไม่ออกก็ไม่ออกเปิดไอคอนอีก3ใบครับวันนี้เปิดรัวๆ3ใบไปเลย stat 107อ่ะคิดว่าใครตัวแรกคิดว่าใคร ทายมาครับทายมา ตัวแรกครับผมวิ่งมาแล้วครับเบอร์เยอะด้วยอิตาลี กองหน้าครับคริสเตียนเวียรี่ 7,000M ตัวที่2มาครับรัวๆอย่าให้ได้ GM ได้แบบว่าประมวลผล โอเล่ไหมเบอร์20ใครครับ CM เดโก้ครับผม 5,000M ใบที่3รัวๆไปฮะรัวๆไปอย่าให้หยุดอย่าหยุดอย่าหยุด มาดีๆหน่อย โอ้โหเจอหลาดปะเนี่ย แลมพาร์ดครับผม แลมพาร์ดแฟรงค์แลมพาร์ด เรียบร้อย บวก8เออร์ลิงเบลอาร์แลนด์ฮาแลนด์ไม่ใช่อาร์แลนด์ฮาแลนด์ มา เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผมแล้วก็ฝากนะครับสินค้าของผมด้วยสปอนเซอร์หลักเลยนะฮะ HYL นะครับผมเป็นตอนนี้มีคอลลาเจนมาสก์มานะครับผมก็ฝากนะครับไปซื้อได้หาซื้อได้ตาม 7-Eleven หรือว่า Shopee Lazada มีหมดแล้วนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับก็ฝากเพจน้องแมวด้วยนะครับฝากเพจน้องแมวด้วยนะฮะตาแนม Richie 911 Family นะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ไปกดติดตามได้นะครับผมโอเค มา บวก8 Erling Braut Haaland มาครับเราจะปิดคลิปไปด้วย Erling Braut Haaland บวก8นะครับ มาดูกันว่า เรา จะ ได้ใช้หรือเปล่า พร้อมนะฮะ พร้อมนะฮะ มา สูตรนี้ FIFA.com ชิดขวาแล้วตีมาแล้วครับบวก8สำหรับวันนี้สวัสดีครับ